สัปเหร่อ
อ๋อพ่อแล้วเป็นสัปเหร่อบ่
สัปเหร่อครับ
อ๋อ
พ่อ สวัสดีครับพ่อครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
วันนี้พ่อพามาที่เก่าอีกแล้ว
ย้ายที่ย้ายที่
ย้ายที่
เข้าข้างในไม่ได้
เป็นไงครับกุมารทองเรากลับมาจากกองสลากยังพ่อ
ภาคมืนลุ่มเนี่ยเข้ามาใน
ว่า
มันเป็นอะไรขี้ไข่น้ำภาคมืนลุ่ม
อืม กุมารทองกลับมายังครับพ่อ
กลับมาแล้ว
ตอนนี้กุมารอยู่ตรงไหนครับพ่อ
อยู่โคน นั่น บน ข้างบนนั่น
อยู่ข้างบน
เพิ่นมาบอกเลขไปพ่อ
มาแล้วมันขึ้นมาหาอยู่
จะถามที่ไปที่มางวดที่
มาก็ เอาฝนมาพร้อมนะ ดอก
ครับ
เม็ดไหล
พ่ออยากถามที่ไปที่มางวดที่ผ่านมาเพิ่นให้ถือบ่ครับพ่อ
ให้ถือกอยู่แต่ว่าผู้ซื้อนี่บ่ซื้อขึ้น
ให้ตัวใด
<laughs> บ่ซื้อลง
ครับ ให้ถือกอยู่ เพิ่นให้ตัวใดพ่อ
ฮะ
เพิ่นให้ตัวใดงวด
งวดว่างหั่นน่ะ
ครับ
ก็ นี่เนาะ
345
เออ
3 4
3351
เออ 351
351 345
351
ครับแล้วมันออก352
อ๋อครับ
ครับ
แต้มเดียวกับเขาสามโตเนาะ
แต้มเดียว
พ่อแนวทางพ่อนี่ได้มาจังใดจ้า
หืม
แนวทางพ่อนี่
มันก็ เผาผีหลายคน
โอ้
ผู้เดียวเมื่อเอิ้นไปเผาผู้เดียวเอิ้นไปเผานะวัดนั่นวัดนี้
ค่ะ
นะ ก็เลย ตะกี้ก็เผาอยู่นี่แหละ
ค่ะ
เผาครั้งแรกเลย สลองเมมก่อน ศพแรก
ค่ะ
<laughs> ศพมันแมดนี่แหละ เขามาเผาศพผู้หญิงเจียวหรอก <coughs> มันฟังอยู่นี่ก็แม่นเรือกระดูกมันมาฟังเลย
เพิ่นมาบอกเลขบ่พ่อหรือแบบใด
ฮะ เพิ่นมา ขอเหรียญน้ำขออยู่น้ำมันนะ
อ๋อ
มาขอเหรียญมา ไปใช้บ่ได้
ค่ะ
ออกได้แต่วันพระ
อืม
เพราะว่าเพิ่นค่านี่ สององค์นี้ยืนอยู่นี่
ค่ะ ส่วนมากเพิ่นสิไปสัมผัสพ่อจั่งซี้บ่พ่อ
<laughs> ก็ไปสัมผัสนั่นแหละไปนั่งไป เป็นคือคนเฮานี่แหละ
อ๋อไปหาพ่อฮอดบ้านเลยบ่
ฮอดบ้าน หมาหอนมาขึ้นกับหมาหอน
อ๋อเมื่อคืนวันพระใหญ่เนาะพ่อ
มันพระมันศีลขึ้นผู้เดียวดอกไม้ขึ้นห้านพระแล้วก็
จ้ะ
มานั่งเรียนอยู่ข้างนอกบ้าน นอนอยู่เปียหน้าบ้าน โซฟานอนอยู่โซฟา หมาก็หอนบัดฝนก็ตกอีกบัด
อืม
<laughs> ว้าวดอก ออกมาพอดี มันเสียงพอดีเออนั่นดอก สองคนมาเอิ้นอีกแล้ว
มีคนอื่น
มีคนเอิ้น นี่แหละบ้านหลังนี้แหละที่อั่น พ่อเราอยู่พุ่นเด้
ผู้หญิงผู้ชายครับเอิ้น
อันมาผู้ชายกับผู้หญิง
มาผู้ชายผู้หญิง
สี่คน
ตามหาฮอดบ้านเด้ตัวนี้
ตามฮอดบ้านเอ้าพวกเจ้าคือพากันออกวัดได้ดอกวันพระเด้ดอก บางทีละ
ผีบอกพ่อ
ผี
เพิ่นไปวางใดล่ะพ่อ
มันไปเพิ่นก็ว่าอั่น โอ้ยลูกก็มาขออยู่นำพ่อแหน่ มาเล่นนำแหน่อยู่ในวัดก็จักจั่งใดบุ
ค่ะ
<laughs> อยู่ในวัดก็ออกบ่ได้ปานติดคุกปาน อยู่ในเรือนจำ <laughs> ออกได้แต่วันพระเอาดิ
ผีออกได้เฉพาะวันพระ
วันพระเพิ่นปล่อย
เลยไปหาพ่อ
ทุกวันพระปล่อยออก
ก็ ครับก็เลยไปบอกเลขพ่อบอกเมื่อคืน
ไปหามื้อคืนนี่ <laughs> มีแต่บอกว่าให้เอาหลักเก้าเด้อพะนะ
อืม
หลักเก้าอีกแล้วดอก
เก้า
<laughs>
อืม
หลักเก้าเด้อติพ่อ
เออ หลักเก้า
เพิ่นบ่บอกบ่ว่าเก้าหยังพ่อ
บ่แต่ว่าอันมาเตียวเตียวคืออันมาจากคนนะจักนะเขาตีใส่เอา
อ๋อ โอ้
อันนะ
เพิ่นให้แต่เก้าตัวเดียว
เก้า
พ่อเลยตีใส่เพิ่นมาจักคนจังซี้ บ่พ่อ
นั่นแหละ งวดนี้สิฟาด30อยู่งวดนี้
30
930
930
930
งวดนี้
เอาแล้วพ่อแล้วที่ว่า เขาไปกองสลากเขากลับมาหรือยังพ่อ
มาแล้ว
ได้มาตัวไหนพ่อไปกองสลากนะครับ
ยังไม่บอกเขาบอกวันที่14
อ๋อเขาจะบอกวันที่14
ไอ้เด็กสองตัวนี่มันอยู่นั่นแหละ
ใส่พ่ออยู่ใส่
มันนอนอยู่น่ะ <laughs> อยู่บนนั่น
อืม
นั่นนอนอยู่บนโพน
ผู้ใดครับผู้ใด
เออผู้ใดพ่อ
กุมารทอง
กุมารทอง
ครับ
อืม
พ่อพี่เอิ้นลงมาเนี่ย
ลงมาบ่ได้
โอ้
นั่นองค์ใหญ่เพิ่นยืนมังกรฟาดไปด้วย
อืม
<laughs> ลงมาบ่ได้ ไปเที่ยวดูอะไรเพิ่นขังไว้
ครับ
กักบริเวณห้ามลง นอกจาก ยามค่ำยามคืนออกมาโลดมาเล่น
อืมออกยามมื้อคืน
ยามนี้ออกบ่ให้ออกมากวนคน
โอ้อยู่บนโพนนั่นเหรอพ่อ
ครับพูนั่นแหละ
ที่พ่อไปคุยด้วยวันนั้นนะ
นั่นแหละที่คุยปวดคออยู่นั่นแหละ
อืม
<laughs>
พ่อ มักตัวใดพ่อ ตัวพ่อมักจ้า
ว่าก็มัก930นี่แหละ <laughs> ตัวมัก
930ติ
ครับ
มา930
โอ้สิจัดหนักเลยบ่พ่อ
จัดหนักอยู่แล้ว <coughs> แต่ว่าเลขอันซุมนั้นมาเลยโอ้จักจังได๋ <laughs> ผู้นี้ก็เว้าผู้นี้ก็มาหา
930นี่เพื่อนบอกบ่พ่อให้ใดเลข
เพิ่นบอกมาตัวหนึ่งแล้วให้ตีเขาเอา นะ
ครับ
พ่อจับใส่
จับใส่ไปเลย
ค่ะ
เพราะว่าเพิ่นมาจากคนนางสินะมาหา
โอ้ขันมาเล่นน้ำจะคนจะคน
เมื่อนั้นก็มาจากคนคนนั้นเมื่อนั้น มาสาม ผู้ชายมาสี่
ค่ะ
เมื่อนั้น มาหา
คันเพิ่นมาจั่งซี้นี่ขาวโป๊ะเลยบ่พ่อ
เนี่ยเลย
อืม
สังเกตได้ไง คันผู้ใดมาหานี่
ค่ะ
ผู้หนึ่งมาสอง ผู้หนึ่งมาหาจังซี่ นั่น
ยังไงเห็นบ่พ่อ
เป็นไงเลยมึงสองหารถ
มั่นใจเลยเห็นบ่
มันเอ้ย
แต่ตอนนี้พ่อเห็นไหมครับ
สอง
เขาเห็นเขาอยู่แถวนี้ไหมพ่อ
ยังไม่มา
ไม่มา
ยังไม่มา
อืม ถือค้างไว้บ่คะพ่อ
ถือ
วันนี้ไม่เห็นเลยใช่ไหมพ่อ
ที่ล็อกไปอยู่
อืม
โอ้
อยู่เครื่องพูด
อืม
เพิ่นก็บอกอยู่ โอ้ย ง่ายมองนี่เด้อนี่ มันได้ง่ายมาเอาหมองนี่ละท่าน
เอาแม่นบ่พ่อนี่เบิ่งได้พ่อ
ยกให้เลยนะครับ
ครับแม่น
เอายกให้หันมาบัดนี้
930
สามตัวนี้ตัดเอาบ่คะพ่อ
ตัดเอา
สามตัวให้ FC ตัดเอาติพ่อ
ครับ
ส่วนตัวพ่อมักตัวใดก็ครับ
มัก930เนี่ย งวดนี้
930
แต่มาบอกว่ารักเก่าเนี่ยแต่มาสามคน
อืม พ่อก็เลยตีเป็น93พอเพิ่นมาสามคนติพ่อ
มาสาม พาไปยืนมองเผาศพไปพาไปเผาศพนะ
ค่ะ
เผาศพกลางเดิน ในปราสาท เวินไปเผาศพ
ให้พ่อ
เดี๋ยวพ่อไม่มีว่าท่านเห็นจ้ะ
แล้วพ่อจะทำพิธีเอาเชือกวันไหนครับพ่อครับ
ที่จะเข้าไปดูวันที่14
อืม
เพราะมันเข้าไปบ่ได้ฝนตกเมื่อคืนแห้งไร รถเข้าไปบ่ได้ <laughs> คนย่างเอาลุยขี้ตมนี่ ไหว
พ่อไป
พอแล้ว
จ้ะ เอาลงก่อนบัดนี้พ่อ แววๆวางหัน
อันจะไปนี่แหละมองต้นมะขามนี่แหละ
ต้นบักขามนี่มีหยังน้อต้นบักขาม
ผูกข้อตาย
โอ้
<laughs>
พ่อสิไปขออยู่หันเลยบ่ค่ะ
จะไปคว้า ไปบอกกับเขา นะ
อ๋อ
จะไปขอ
เมื่อใดก็จ้า
14
14 มิถุนายนนี่บ่
จะ 14จะฮอดนี่นะ
ค่ะ
กันฝนบ่ตกสองมือเด้อ
ถ้าฝนบ่ตกจังสิไปได้เห็นบ่พ่อ
ไปได้ มันลุยขี้ตม
อ๋อค่ะ
อยู่ในหั่น ซึ่งยุ่งก็หลาย
ปกติพ่อเคยขอบ่แบบนี้พ่อ
เคยขอเทื่อหนึ่ง
แม่นบ่ แม่นบ่
เคยขออยู่บ้านหนองใส
ค่ะ
อยู่ป่าช้าบ้านหนองใสน่ะ
ค่ะ
ป่าช้า อันที่ตายโหงอยู่หั่นหลาย
ค่ะ
ไปเฮ็ดทางถนนอยู่หั่นล่ะ เฮ็ดทางไปบ่อขยะเฮ็ดทางไปบ่อขยะ
ค่ะ แม่นบ่พ่อ
เขาเจ้าว่าผีคือหลายแท้ดอก เดี๋ยวเราเลยไปจอดเบิ่ง เฮ็ดทางพร้อม แต่ว่าเห็น ผมยาว
อืม
ผู้หญิงผมยาวเมซี่ มันนั่งอยู่อัน
เมซี่ผมยาว
ผู้ใดก็เห็น ผู้ใดก็เห็นย่ำขึ้นดึกๆมานั่งอยู่อันข้างมิม
อ๋อ
ข้างอัน นี่นะกำแพงอันพระพุทธรูป
ค่ะ
องค์สูงเห็นปะ
ค่ะ
นั่งอยู่หั่นล่ะ ผู้ใดก็เห็นผมยาว ตีสามตีสี่เห็นรถ
เพิ่นบ่ให้เลขบ่พ่อ
บ่ได้ถามผู้ใดก็ได้บ่ได้ถาม มีแต่คนมีแต่ผู้พาขี่เฝ้าขี่รถแล่นไก่
ย่านเด้
เขาพากันย้าน
จ้า พ่อเลยไปขอเอาบ่มัน
<coughs> บ่ทันได้ขอ ก็เลยเห็นเขาเจ้าว่าน่ะ เมซี่น่ะ เพิ่นมานั่งคู่มือ
อ๋อ
เขาเจ้า ไกลไปน่ะ อยู่แถวนั้น
เพิ่นเป็นแม่ชีพราหมณ์
เพิ่นตาย
ที่ว่าพ่อเคยเอาแบบนี้แม่นแม่นบ่พ่อ
เคยเอาแบบนี้สิแหละ
แม่นบ่
สุยอยู่ที่นี่นึงสุยหน้าสุยหลังอยู่
สุย
<laughs> สุยหน้าสุยหลังอยู่
ขึ้นลงบ่
ขึ้นลง
ขึ้นแต้มลงแต้มมึงสิบ่พ่อ
เฮ็ดแต้มขึ้นถือว่าแต้มลงอะนะ
อ๋อ วันที่14พ่อสิทำพิธีเนาะพ่อเนาะ
ยุงมันหลายอยู่ว่ะ
ใช่หมดแล้วที่
เอางวดนี้พ่อได้ตัวใดพ่องวด
ไปกวดเอาเลยบ่พ่อ33
33 77อย่าไปหวัง
จังไหนคือวางสั่นเนาะบัดนี้เนาะ
เลขพุ่มพวงเนาะ มันดัง
โอ้มันดัง เติม33 ลงสันเฮา
เอา 33ไม่เห็นมีแล้วพ่อทีนี้
เติมให้อีพ่อแล้วนะ
33
ตัวมากที่สุดตัวใดก็พ่อ
เน้นบ่ค่ะพ่อ33
เน้น33เนี่ย
33
ตัวมักตัวชอบที่สุดตัวใดพ่อ
นี่แหละเด้ง
ตัวใดพ่อ
33นี่แหละ
33
กับ930นี่แหละ
ทุ่มหมดมีเลยบ่พ่อ
16มิถุนายนนี่เนาะพ่อ
ครับ
มีตัวใดกวดเอาเลยบ่พ่อ
กวดทุกเจ้ากวดไรได้หรอ
พันคุณปั้นบ่พ่อ
พ่อมั่นใจหลายปานใดพ่อ
มันก็80พุ่นละ
80ตัวใดพ่อตัวใด
ตัวนี่ละ
ตัวใดพ่อย้ำอีกนะพ่อ
อ่ะยกกระดูก็ได้ครับ
ยกยกจ้ะพ่อ
ใช่
เอาพี่น้อง
พ่อสัปเหร่อด้วยครับพี่น้องตัวมากตัวสอบ93 930 33
33 930 33
มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์ก็พอ
80
80พ่อสัปเหร่อนะครับ นำไปพิจารณาเบิ้งนะครับ ชอบจัดขัดพานนะครับ เป็นแนวทางนะพอเนาะ
คันแม่นวันที่15นี่ หนักเติบอยู่แล้ว
หนักแนวใดล่ะพ่อ
แต่เขาจะออกมาหาบ่บุ
อืม
วันที่15นี่